โอเคครับเพื่อนประกาศสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟรมนะครับวันนี้ก็จะพา แฟนไปหาหมออีกวันหนึ่งครับตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวตอนนี้ก็ เดินไปจองคิวกันนะครับตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วนะครับโมง ประมาณหกโมงแล้วเดี๋ยวผมก็ไปจองคิวที่โรงพยาบาลแล้วก็ถ้าเกิดถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ดูนะครับถ้าเกิดถ่ายไม่ได้ก็ ค่อยออกมาถ่ายข้างนอกค่อยอธิบายให้ฟังนะครับแต่ก่อนไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกด subscribe พี่ด้วยนะครับ เจอกันที่โรงพยาบาลครับ เพื่อน โอเคครับเพื่อนตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันนะครับเออเดี๋ยวพี่ก็จะถ่ายดูถ้าเกิดถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนตอนนี้ก็ยังหาหมอไม่เสร็จหรอกก็ออกมาซื้อ ออกมาซื้อขนมก่อนนะครับออกมาซื้อข้าวทำหาอะไรกินก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะเข้าไปใหม่เราก็ จะถ่ายให้ดูนะครับแต่ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่ก็ออกมาถ่ายข้างนอกแต่ก็จะเข้าไปหาหมอกันต่อนะครับติดตามชมตอนต่อไปได้เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้หาหมอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะครับนี่เราก็ได้หาหมอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็มี ใบแพทย์มาด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ใบแพทย์นะครับ ก็คงไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ คงมีใบแพทย์ก็ได้หาหมอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ